สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับผม เช้านี้ก็เดี๋ยวพาน้ำมนต์ ไปที่ซุ้มเขียวครับบ้านตะกลางนะครับ แล้วก็อีก สองเชือกผ่านไปแล้วองค์หญิงกับบอบุญ ก็ พายหนึ่งกำลังจะตามมานะครับผม นี่ก็กำลังเดินทางครับเส้นใหม่ครับ เปิดถนนเส้นใหม่ บ้านเบง บ้านค้อบ้านสแกครับผม ข้ามมูลเหมือนกันครับ แต่สะพานข้ามมูลนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับ เปิดถนนเส้นใหม่ครับ ไปแล้วครับผม สะพานใหม่อยู่ข้างหน้านะครับ ข้ามมูล เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ลมแรงครับ นี่ก็แม่น้ำมูลนะครับ สะพานข้าม ข้างล่างก็เป็นกระชังปลานะครับ มาเด้อ เจอกันที่ซุ้มเขียวครับผม เป็นอะไรครับข้างหน้าครับผมจอดรถแบบกระทันหันนะครับผม
ต้องเป็น10 ล้อ เป็นล้อมาได้แล้ว
โยกมากครับโยกมาก
ตั้งนักยังหนักนักทั้งหา
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า เดี๋ยวไปตรวจสอบกันก่อนนะครับ รู้สาเหตุแล้วครับ ตกใจนกนะครับ ตกใจนกพายหนึ่งตกใจนกงูดินมากเลยนะครับผม ไปต่อกันครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแค่นกบินผ่านแล้วก็ตกใจเฉยนะครับ โอเคเดินทางต่อครับผม ไปแล้ว สีเชือก หนุ่มรอสาวสวย ก็ใกล้จะถึงบ้านตากลางแล้วนะครับตอนนี้ก็ ที่บ้านหนองบัวนะครับผม ระหว่างทางบ้านหนองบัวแยกไปบ้านตากลางนะครับ โอ้ช้างเยอะมากเลยนะครับผม เข้าสู่โบสถ์บ้านตากลางแล้วบ้านหนองบัวแล้วนะครับ สามคันนะครับวันนี้เรามาสามคัน นำทีมโดย พายหนึ่งนะครับ องค์หญิงบอบุญแล้วก็ น้ำมนต์นะครับ ก็แยกแล้วครับผมแยกไปบ้านตากลางแล้วนะครับ เข้าสู่บ้านตากลางนะครับ หน้าศูนย์ นะครับคชศึกษา เราจะเลี้ยวเข้าไปซุ้มเขียวนะครับ ศูนย์คชสาร นะครับ โลกของช้างจังหวัดสุรินทร์ เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับผม น่ะถอยถอยทำไม เลี้ยวเขานี้แล้วบ่หน้าศูนย์เลยบ่
งานอะไรเนี่ย
มาเที่ยว <laughs> เออ วัตถุมงคลนะครับ ได้ชมบรรยากาศกันครับผม
งามไหม
ในสวน
จะหาย
ในศูนย์นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ โอ้ รถท่องเที่ยวก็มาเยอะแล้วนะครับหลายบัสแล้ว มาชมช้างแสดงกัน นี่ก็เป็นลานแสดงช้างนะครับช่วงเช้านะครับผมมี2รอบนะครับช่วงบ่ายกับช่วงเช้านะครับ วันนี้เด็กเยอะครับผม พายนิ่งเหน่านะครับพายนิ่งเหน่า
เขาเขียนชื่อไว้
พระเอกแบบซี่ครับ โอ้ เย็นแบบชิวๆ ถึงที่แล้วนะครับผมลงทีละเชือกครับผมบ่อบุญลงก่อนเลย มาแล้ว พายหนึ่งนะครับ กำลังลงรถครับผม มาถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับมาแล้วครับผมมาแล้ว โอ้ลงอย่างเร็วครับ ไป องอิงลงมา
เอาก็เท่แต่ว่ามึงเฮ็ดทานไว้ขี่สร้างนั่น
ลำมน <laughs> บับบับ ค่อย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 เอาค่อยๆลงน้ำมนต์
ลงมา
ค่อยขา โอ้โอ้โอ้ โดดย่อง ลงรถเท่มากครับโดดเลย ย่องลงมาเลย ไปเฮาอาบน้ำไปอาบน้ำ มาดูพายหนึ่งกันต่อนะครับผม งานยาวมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe ครับผมให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผม
ย่างขึ้นเลย
แม่บี้แม่บี้ครับผม แม่ของเลิศลัก มาแล้วซุ้มเขียวทำไมเงียบจังเลยวันนี้ มาแล้วมาแล้วเราไปถ่ายภายหนึ่งกับน้ำมนต์โอ้องค์หญิงกันก่อนนะครับ <laughs> ไปดูข้างหน้านะครับ คราวนี้ป่ะ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น <laughs> ไปครับ เขาซุ้มเขียวเลยครับผมไปผูกข้างในเลยครับ เข้าไปซุ้มเขียวเลยพายหนึ่งนะครับนำทีมไปเลยครับเดินแบบเร็วมากเลยครับไม่มีใครเดินทันเลยครับ เดินแบบคล่องมากเลยปั๊บปั๊บปั๊บ คล่องแคล่วมาก หนูน้อยสองตัวไปเลยหนูน้อยสองตัว แนวขันแนวขัน ก็เข้าซุ้มเขียวแล้วเรียบร้อยนะครับผม นู่นบัวบานก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม พายหนึ่งของเรา อยู่อีกหลายๆเชือกครับในซุ้ม นี่กำลังหาที่ปลูกที่ราบก่อนนะครับผม ดูความสวยความงาม นะครับ เอาครับเก็บบรรยากาศซุ้มเขียวนะครับช้างบ้านท่าลาดของเราครับจะโชว์ความสามารถนะครับแต่ละเชือก นะครับ โชว์ความสามารถก่อน น้ำมนต์น้ำมนต์องค์หญิงครับโชว์ความสามารถหมุนห่วงก่อนนะครับผม อ้าวสนุกคึกคืนครับวันนี้คึกคืนมาก มวนครับมวนครับผม <laughs> เก็บ ภาพความน่ารักนะครับ ให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผม บรรยากาศที่บ้านบัวบานนะครับผม ช้างกับควานใครสนุกกว่ากันเนาะดูเอานะครับผม ชะชะ <coughs> ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับแม่ๆ ได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวดูพายหนึ่งขึ้นรถครับผมเดี๋ยวซูมให้ดู โอ้ วิธีขึ้นรถ แปลกมากเลยนะครับผม ขึ้นข้างหลังนะครับ ขึ้นข้างหลัง เด็กๆก็ขึ้นคันเดียวกันเลยครับผมอัดสามไปเลย มาจอดแต่แม่หัวนะ สามตัวร้อยเตรียมตัวขึ้นรถแล้วครับผม มาแล้วนำโดยองค์อิงบ่อบุญ ไปแล้วครับ อัดสามไปเลยนะครับผมอัดสามไปเลย ไปโดด โอ้ โอ้โห ไปแล้วครับผม จะได้กลับบ้านแล้วนะครับผม พระเอกเราก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับผม ถ้ามีโอกาสแวะมา นานๆได้มาครั้งนะครับผมโอ้ลมแรงมากเลยนะครับวันนี้ โอ้ ลมอะไรไม่รู้นะครับ หญ้าก็ได้เยอะครับผมนี่เลยครับ ไปรถครับแล้วก็ผลไม้อยู่บนหกล้อด้วยนะครับผมทั้งหญ้าทั้งผลไม้นะครับผมวันนี้ ได้ไปเยอะเลย นะครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ